ครับสบายดีพี่น้องสบายดีที่ฮักแพงเมื่อสุขสุขคนสู่หมองสุบอนพบพ้อกับซ่องบ่าวภูไทครับพี่น้อง มื้อนี้เพิ่นมาอัดอัด อัดเฟืองแล้วว่าฟางให้ ให้ป้าบูนเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าก้อนจักบาทพี่น้องอยู่ฝั่งลาวเฮาเนาะคนงานเพิ่นก็ประมาณ สี่ห้า คนพี่น้อง คราวเดียวนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ แผนกยกพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงเป็นตาย้านเอาเดียวนะพี่น้องไอ้สามก้อนเลย ไว้เลยรอ เอ่อใส่ดันอย่างแง่งเลยพี่น้องเอ้ย ดันเข้าไปแล้วมีคนจูบต่างหากพี่น้องยัดเข้าไป เอาใกล้บ่ได้มันหลักไหลพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียวน้องเนี่ย เดี๋ยวหกก้อนเลย ประมาณ ได้ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบ มัดพี่น้องเอ้ย เอาปั่นเมื่อคืนนี่พี่น้องปั่นหมากมาแล้วเอาก็อัดเฟืองต่อ เดี๋ยวนี้มัน แต่กี้บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเดี๋ยวนี้มีแล้วเครื่องอัดก็สำบายพี่น้อง เก็บไว้มันจะง่ายพี่น้องอัดถ้าเราบ่อัด เอาไว้ก็ยากฝนตกมันก็เปียกหมดพี่น้องเอ้ย โอ้แป๊บเดียวนะพี่น้องเอ้ยออกมาแล้วไวอีหลีเฉพาะเขาจัง เขาเดียวแล้ว โจมน้ำบ่ทันพนักงานโจมกับพี่น้องเอ้ยหนักตกน้ำก็มี อืม แน่นอนเลย
ยัดเพื่องพี่น้อง ถ่ายอีกแล้ว <laughs> ผู้เจ้าแล้วก็มาเฮ็ดเนาะ เป็นตาย่าน อ้าว เอามันคือเป็นอันนั้น มันแค้นบ่ แค้นก็เป็นบ่
ขอไล่โผดบ่
แค้นก็เป็นบ่เครื่องอันนี้กะ อืม ก็เดี๋ยวว่าแค่นเนาะพี่เนาะเสือกก็เบิดเป็นเนาะ
คันแค่นี่คันจักบ่ดับก็มีแต่น็อตขาด
โอ้ แค้นก็เป็นเนาะก็เดี๋ยวว่ามันบ่แค้น
มันมันน่ะเข้าหลายเกินมันก็
พนักงานน้อยน่ะนะ โพดโพ
เมื่อตัวแรก
ได้จักก้อนเดี๋ยวนี้นะ
แป๊บเดียวนี่เฮ้ย
แป๊บเดียวนึงสิพอสิบแล้วฮอดแล้วบ่จ้อยสิบนะ
เดียว
อากู
เจ็ดก่อน
ข่อยย่างไปแป๊บเดียวเสียงขึ้นเดียวเออ พอหานาที
ตามมาก่อนไฟฟ้าแต่ดีตามเราไปใกล้ๆแล้วก็ตามเรา
บ่ ไปได้คือเก่าแล้วพี่เนาะ โอ้ เอามันคือบ่อยู่ซะ แน่บ่อยู่ซ้ำ มันบ่ได้เนาะ
ว่าว่าออกมาแต่ เส้นน้อยๆ
เสือกหลุดบ่
เออมือท่านได้
เออ เสือกหลุด
เห็นไหมแสดงว่ามันท่านได้เนาะ
โอ้
อยู่เทิงกูก็มีบาน โหดเลยได้เนาะ โอ้ขนาดเทพพนักงานน้อยนะ จนบ่อยากท่านเนาะ จนบ่อยากท่านผู้โจมหมดแล้วนะมันไหวเลยรถใหญ่จนบ่รถใหญ่เลยเอาเดียวหนึ่งเฮ็ด พนักงานน้อยบ่รู้เห็นอยู่ อยู่ป่าอยู่จอมนะ
แบบนี้นะถ้าแม่นถ้าแม่นคว้านี่ก็มุ่นออกเบิดเลย
เออ
ชิวเลย
โอ้พวกแผนกดันนี่ก็ดันอย่างเดียวเลยเนาะ โอ้ อ่าเธอเรียบร้อยลูกเพิ่นนะ อ้าวดื้อเลย โอ้โธ่ อันนั้นม่วนใช่เขา ม่วนใช่เขาเดียวเขาเดียวเนาะมันละไวที่ โอ้ พับไปแล้ว แผนกจะคนสามสี่ห้า ห้าคนอ๋อโธ่ หกทั้งผู้น้อยเจ็ดทั้งผู้โจม ท่านสมัยและพี่น้องแต่เก่าบ่มีดอกแนวอัดฟราง เปลี่ยนสมัยแล้วท่านสมัย เออ มันยันแต่เล็กนะถือ โอ้โห ก็เลยได้จะก็ ฮอดแล้วบ่เศร้าเกาะ ฮอดแล้วบ่เศร้าตั้ง
มันหนักเลยก่อนนะ
เออเศร้าก่อนแล้ว แป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวนึงกว่าไว้อะไรรอนี่ อยู่ทางเทิงก็ดันเอาพี่น้องเอ้ย ดันจนบ่อยากไปมันแน่น ใส่แรงใส่กำลังหลายขนาด โอ้แผนกเด็กน้อยก็มีบาดนี่ โอ้โห พวกกัน พวกกัน <coughs> ดันบ่ทันผู้อยู่เลยพี่น้องเอ้ยมันไวเครื่องเนาะเครื่องใหญ่ มันจักโลกันแน่วะ ใหญ่ก้อนใหญ่เติบพี่น้อง ประมาณ เศร้ากว่าโลบ่จัง ยอมแล้วพี่น้องเพิ่นจะยอมเมื่อย แบบว่าเพิ่นอ่านเอาแบ่งกันก็ได้พี่น้องแบบคนละครึ่งก็ได้ถ้าเอาเงินก็ประมาณเฮาก็บ่ฮู้กันก้อนละยี่สิบบาทแล้วเท่าใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าแบ่งปันกันก็ได้ร้อยก้อนก็เพิ่นก็เอาห้าสิบเฮาก็ห้าสิบก็บ่ได้เสียเงินถ้าเฮาอยากเอาหมดเฮาก็เสียเงินให้เพิ่นเปลี่ยนหม้องพี่น้องเอ้ยมันร้อนแดดเปลี่ยนมาข้างห่มเนาะพี่น้องเนาะได้หลายเติบแล้วพี่น้องวางในไกลเฮือนเฮานี่พี่น้องเอ้ยด้านสองคนจังสิไปโพดดอกบ่ไปเลยพี่น้องได้ร้อยเก้าเก้าเก้าตั้งพี่น้องเอ้ยทั้งหมดทั้งมวลนะพี่น้องเนาะนี่นำพี่น้องไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮาเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี